สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ พี ที Reaction เนาะก็วันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็นการ React ในส่วนของเอ่อ performance นะคะในส่วนของรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival อี พี ที่ หก นะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมา React ในส่วนของน้องๆ Group G นะคะ เป็นใครไปไม่ได้เนื่องจากว่าปักเมนไว้เยอะพอสมควรนะคะ กลุ่มนี้เนาะก็ในวันนี้น้องๆ Group G นะคะ ก็จะมา perform ในส่วนของเพลง Sunflower นะคะ ก็รอบอ่านี้ก็จะเป็นในส่วนของรอบคะแนนเพลงสากลเนาะจากจากการที่อ่า อี พี ที่แล้ว อี พี ที่ ห้า ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของโจทย์เพลง K-pop เนาะก็เขาอ่ะจะมีการนำคะแนนทั้งสอง อี พี มารวมกันก็คือ อี พี ที่ ห้า กับ อี พี ที่ หก เพื่อที่จะแบบมีการ ranking คะแนนของเด็กๆแต่ละคนนะคะ แล้วก็ในส่วนของการ perform ในแต่ละกลุ่มเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าในโจทย์ของเพลงสากลของ Group G จะเป็นยังไงอุ๊ยอืมเปิดมาด้วยอโปจ้ะลูกโอ้โหวิงอื้อหืออุ้ยเขามีเขามีการเอาเพลงมาแบบรีมิกซ์ด้วยเนาะอุ้ย stage นี้ดี stage นี้ดีชุดเอ้ยชอบอ่ะชอบชอบชอบแบบการเอามารีมิกซ์ใหม่อ่ะโอ้ยฉันชอบดนตรีเวอร์ชันนี้โอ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 ้อื้อหือเปิดมาด้วยคุณคริสนะคะโอ้โหเสียงอาโปยังคงความแบบแข็งแรงมีเสน่ห์
Drinking in the back losing your grip, screaming at my face, baby don't trip. So I took a pic, you're not at film, looking at you
จีซังมีความแบบเสียงนุ่มๆนะเพลงนี้ว้ายพี่อรัน
One, two, three, four.
เออไปกัน
I left you sunflower, you sunflower. I think you love me
โอ้โหคุณฝน
In the dust, I love the sunflower. You're the sunflower. You're the sunflower.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ว้าย อู้ โอ้ยเลิศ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 ชอบ อุ้ยอุ้ยชอบชอบความมีเบรกแดนซ์ อือหือพี่เจเท่มาก อืม เออ อือหืออือหืออือหือเท่มากพี่เจเต้นเท่มาก
Every time I'm leaving on you, you don't make it easy, no.
โอ้ โห
Wish I could be there for you. Give me a reason to. Oh, every time I walk in out, I can hear you telling me to turn around. Fighting for my trust and you won't back down. Even if you gotta risk it all right now. Oh, I know you're scared of being alone. You don't wanna be alone. I know I know it's gonna go, but it's out of my control. And you be left in the dust, left in the dust.
อื้อหืออื้อหือ
You're the sunflower. I think the love will be too much. Or you be left in the dust. I left the sunflower. You're the sunflower. You're the sunflower. Or you be left in the dust. I left the sunflower.
เออ
You're the sunflower.
เสียงไฮอื้อหือ
The love will be too much, too much.
เฮ้ยมาคริส
You be left in the dust. I left the sunflower. You're the sunflower. You're the sunflower.
เสียงน้องแบบสดใสมาก อืม เฮ้ย ไอ้เต้า เออจิกเออเอาอีกแล้วลูกวิ่งบ่อยมาก เออ เอออีแม่ตายกันไปแถบไปเลยจ้ะคุณพล จบกันไปแล้วนะคะกับเพลง Sunflower ของเด็กๆ Group G โอ้ยฉันชอบมาก ฉันชอบจดเพลงสากลมากๆเลยสำหรับ Group G ซึ่ง ถามว่าจริงๆตั้งแต่ โจทย์เพลง K-pop อะน้องๆก็ทำได้ดีดีแล้วนะ แล้วก็พอมาแบบถึงโจทย์ของเพลงสากลเรารู้สึกว่าแบบเด็กๆมีความรีแลกซ์มากขึ้น มีความแบบ enjoy กับเพลงหรือการเต้นการโชว์มันดูแบบ มันดูผ่อนคลายมากเลยอะแล้วก็แต่ละคนอะการร้องอะยังคง คอนเซปต์ของการร้องที่แบบดีแล้วก็มีเอกลักษณ์ในในในตัวเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า การเขาเรียกว่าอะไรอะ การมีอื่น มี interaction กับคนดูอะไรเงี้ย เออ ก็ดูดูแบบว่าดูแบบสบายๆมากขึ้น ดูแบบเออ มี การเล่นกับคนชมคนดูมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่น่ารักมาก ฉันชอบเวอร์ชั่นนี้ มาก เพราะว่ามันมีความแบบ ด้วยความที่มันเอามามาทำเป็น perform เนาะสำหรับ Sunflower ซึ่งปกติเราก็จะฟังเป็นเหมือนเป็น เพลงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย อืม พอมันมีการเอามาเป็น perform อย่างเงี้ย จริงๆอ่ะนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่พอแบบเด็กๆ Group G ทำออกมาวันนี้มันดีมากทุกคนมันมีทั้งในส่วนของ อ่ะ intro ที่ที่แตกต่างไปจากต้นฉบับซึ่งชอบจังหวะเพลงมากๆเนาะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า การ เต้นที่เป็น break dance นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราเราเราแบบเราแบบแปลกใจเราตกใจมากแล้วเราแบบชอบ part นี้มาก ซึ่งในส่วนของแบบเพลงเนี้ยพอเอามาทำเป็น perform อะมันทำให้ ดูมีอะไรที่แบบน่าสนใจขึ้นเยอะมากๆ ยิ่งพอมาอยู่กับเด็กๆ Group G ด้วยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือเด็กๆทำออกมาได้ดีมาก จริงๆ เนาะ <sighs> ไม่รู้จะชมอะไรเลยจริงๆอะ มันดีทุกคนเลยอะทุกคนแบบร้องดี ทุกคนแบบเต้นดี ทุกคนแบบว่าแสดงสีหน้าท่าทางหรือว่าแบบดูมีความสุขกับการแสดงนี้ happy เออ นั่นแหละทุกคนมันดีมาก ยังไงก็ฝากไปติดตามเด็กๆนะคะ เจ็ดแปดเก้า trainee นะคะ ก็หรือในรายการ เจ็ดแปดเก้า Survival เนาะ ตอนนี้ก็ ดำเนินมาถึง อี พี ที่ หก แล้วนะคะ เราก็จะติดตามน้องๆกันต่อไป ก็ไม่ว่าจะเป็น เจ็ด แปด หรือ เก้า คนนะคะ ก็สามารถไปติดตามน้องๆได้นะคะ แล้วก็ยังไงฝากติดตาม พี ที Reaction ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะทำ action อื่นๆออกมาเรื่อยๆช่วงนี้ มีการ comeback ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะช่วงนี้หรือว่าอีกต่อๆไปที่จะถึงในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ แบบ เยอะมากเลยจริงๆเราก็จะพยายามแบบว่า react ออกมาให้ทุกคนได้ติดตามชมนะคะ แล้วก็ enjoy happy นะคะ บ๊ายบาย